นำขวดพลาสติกมานะคะ คุณผู้ชมก็ตัดไปค่ะ เจาะรูค่ะ ลวดมานะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะให้คุณผู้ชมนำหลอดชาไข่มุกมาค่ะ ตัดที่ความยาว เก้าเซนครึ่งนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็คลายหลอดด้วยการพับครึ่งก่อนนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ Prapassorn ต้องการแบบนี้ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ แบบนี้ สามชิ้น ต่อไปหลอดที่เหลือนะคะ ตัดที่ความยาวเจ็ดเซนค่ะ Prapassorn ต้องการทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ นำมาเลย ใส่กาวค่ะ กาวแห้งแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็กลับด้านหลังค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ที่เชือกนะคะนำเชือกมา รอให้กาวแห้งนะคะ กาวแห้งแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็กลับด้านมา แบบนี้ค่ะ พันเชือกไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่กาวไว้ด้านหลังนะคะ Prapassorn ต้องการแบบนี้ทั้งหมดสามชิ้นค่ะ Prapassorn ทำไว้แล้วแบบนี้นะคะ แต่ความยาวตรงนี้จะเป็นแปดเซนค่ะ แล้วก็ใช้จำนวนหลอดสี่อันนะคะ ใส่กาว วางไปเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ใส่ โอเอซิส เข้าไปด้านในค่ะ แบบนี้ แค่นี้เองพักไว้นะคะ ด้านนี้เราก็จะแขวนกับฝาผนังค่ะ ตัดหลอดขนาดแปดมิลที่ความยาวสิบหกเซนค่ะ เหลือไว้ประมาณสองเซนนะคะ แบบนี้ คลายหลอดค่ะ ได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ปักไปเลยในกระถางของเรานะคะ อย่างนี้ค่ะ ปักไป ได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ หลอดขนาดแปดมิลมานะคะ ตัดที่ความยาวสามเซนครึ่งค่ะ พับไปประมาณเซนครึ่งนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็คลายหลอดค่ะ แบบนี้ Prapassorn ต้องการทั้งหมดสามชิ้นนะคะ สามชิ้นค่ะ ต่อไปนำหลอดที่เหลือ ตัดที่ความยาวสามเซนนะคะ พับเซนหนึ่งค่ะ คลายหลอดค่ะ ให้คุณผู้ชมทำด้านๆให้มันหยิกๆนะคะ ด้านข้างแบบนี้ Prapassorn ต้องการทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ต่อไปชิ้นที่หนึ่งเราไม่ผ่านะคะ ทุกชิ้นผ่าหมดค่ะ หลอดขนาดแปดมิลมาอีกนะคะ ตัดที่ความยาวสามเซนค่ะ พับหนึ่งเซน แบบนี้เลยนะคะ ตัดได้เลย แบบนี้ คลายหลอดค่ะ คุณผู้ชมก็ทำด้านข้างให้เป็นหยิกๆเหมือนเดิมนะคะ ให้แบบนี้ พักไว้ค่ะ ต่อไปให้คุณผู้ชมเอาอันที่ไม่ได้ผ่ามานะคะ เสียบไปเลยแบบนี้ ได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตามด้วยอีกสองอันนะคะ อันใหญ่ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สุดท้ายนะคะ เสียบเข้าไปเลย แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้สวยๆแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปให้คุณผู้ชมนำยาทาเล็บมานะคะ แล้วก็ลวด จุ่มไปเลยค่ะ จุ่มยาทาเล็บร้อยมันแห้งนิดหน่อยนะคะ พักไว้นะคะ ต่อไปนำคัตเติ้ลบัดมาค่ะ ลวดความยาว สิบห้า เซนนะคะ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ แล้วก็นำเสียบเข้าไปในดอกไม้ของเรานะคะ ใส่กาวค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็จับด้านล่างใส่กาวอีกนะคะ ต่อไปให้คุณผู้ชมนำถุงพลาสติกหรือว่าฟอลเทปก็ได้นะคะ มาพันเป็นก้าน สีเขียวค่ะ ใส่กาว คุณผู้ชมก็พันเลยค่ะ นำลวดเส้นใหญ่หน่อยนะคะ ความยาวที่ สามสิบห้า เซนค่ะ ใส่กาวที่ปลายมัน พันด้วยฟอลเทปหรือว่า ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ สีเขียว ให้คุณผู้ชมนำขวดยาทาเล็บมาค่ะ พันไปเลย ก็ดึงมานะคะ เป็นรากมัน ประมาณนี้ ต่อไปก็เข้าช่อนะคะ นำถุงพลาสติกมา ในแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็มาเข้าช่อกันเลยนะคะ นำกระถางที่ทำไว้ เสียบไปด้วย รากมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ